แชท
แชทอะไรคะน้องว่ามา
แชทเบื้องบน <laughs> ไม่ใช่
พี่พร้อมมาก พี่จะดู
แชท
พี่พร้อมมาก
ซึ่งแชทข้างบนเขาเขียนคำว่าติ๊กค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่ติ๊กเดียวกันหรือเปล่าใช่แต่ว่าในข้อความดังกล่าวนั้นมีการบอกบอกว่า
ติ๊กไหน เออใช่ติ๊กไหน
<laughs> ใช่ค่ะซึ่งในข้อความดังกล่าวมีการเขียนข้อความถึงการยืมเงินที่ชัดเจนจำนวน ห้าพัน
อืม
บาทแล้วก็
อืม
มีการทวงการกลับมาทางพี่หนุ่ม
อืม
ซึ่งก็ได้มีการโอนกลับไป แต่ไม่ได้พิมพ์คำพูดอะไรเลยนะคะไม่มีคำพูดใดๆจากพี่หนุ่มเลย
อ่า แล้วก็ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับที่เพื่อนที่
อ่า พูดไปหรือเปล่า
คุณอ่า ที่เขาโทรหาหรือเปล่าที่ว่าให้
ใช่ค่ะ
ให้ ให้เงินหลานกินขนมอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คืออันนี้เป็นภาคต่ออันนี้คืออาจจะเป็นข่าวก่อน
ขอดูวันที่ แอบดูวันที่ได้ไหมว่าโอนไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ อ๋ออันนี้เห็นแล้ว
<laughs> อันนี้ดูได้ค่ะดูได้ตามนั้นเลยค่ะ
เห็นแล้ว อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือพอดึกคืนนั้น
จ้ะ
พี่หนุ่มก็ได้แอบไปกดไลค์ถูกใจกับเพจเพจหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้อันนี้เป็นการเล่าก่อนนะคะก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนมีเพจเนี้ย
อืม จ้ะ
ที่พี่ติ๊กแจ้งว่าจะแจ้งดำเนินความคดีกับคนนี้เพราะว่าเนื่องจากเขียนข้อความถึงเขาและพาดพิงในลักษณะที่ไม่ดีหลายรอบแล้ว
ดีอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ
พี่ติ๊กทนไม่ไหว
อ๋อ เดี๋ยวนะน้องยิ้ม
จ้ะ
คือหลังจากที่มีภาพนี้ออกมาเนี่ย
จ้ะ
ทางกุ้งพลอยก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมา
ยังไม่ได้มีค่ะแต่ล่าสุดเป็นการลงผ่านสตอรี่ล่าสุดก่อนหนูเข้ารายการเมื่อกี้เลยก็คือมีมีคำพูดเหมือนไปแชร์ข้อความจากอ่า
อ๋อ อ่ะ
ซีรีส์เกาหลีบทบทหนึ่งมา
อื
แล้วก็มีการเขียนว่ามันไม่มีบารมีไม่เกิด
ม อ
ใช่ค่ะอันนี้คืออัปเดตล่าสุดก่อนเข้ารายการเลยใช่ของคุณกุ้งพลอย
ืม ของของคุณกุ้งพลอยแต่ทีนี้เมื่อกี้ที่น้องยิ้มบอกว่า
ก็คือก่อนหน้านี้พี่หนุ่มใช่ค่ะก็คือ
พี่หนุ่ม โพสต์สตอรี่
ไม่อ่าไม่ใช่ค่ะพี่กุ้งพลอยพี่กุ้งพลอยงงพี่ติ๊กแล้วกันนะคะพี่ติ๊ก
อ๋อ นะคะอ่ะ
โพสต์ story หลังจากนั้นก็คือบอกก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่มีเรื่องนี้ก็คือว่าเขาจะดำเนินคดีกับแฟนคลับคนนี้เขามองว่าเป็นแฟนคลับนะเขาอ้างว่าเป็นแฟนคลับยูสยูสหนึ่ง
อืมอืมอืม จ้ะ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นยูสยูเนี้ยพอเราก็ได้เข้าไปดูเหมือนกันเข้าไปดูเสร็จปุ๊บก็มีการแชร์หลักฐานถึงการยืมเงินตลอดมาตลอดเวลา
อืม จ้ะ อ
โดยอ้างว่า
ื
มีความเกี่ยวข้องกับพี่กุ้งพลอยอ่ะ
ม อืม
จะมีจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะฟ้องหรือว่าจะแจ้งยังไงก็บอกมาหลักฐานพร้อมแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ในข้อความดังกล่าว
ค่ะ
พี่หนุ่มศรรามไม่รู้มือลั่นหรือเปล่าไม่รู้มีใครมือลั่นเหมือนพี่หนุ่มไหมไปกดไลค์อันนี้เข้า
จ้ะ <laughs> กดไลค์ข้อความนั้น
ใช่ค่ะ
ของเพจที่ระบุว่าเป็นแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ระบุข้อความว่า
ก็เลยหลักฐานใช่อ่าว่ามีการยืมเงินจริงๆมาหลายรอบนะแล้วมีการขอยืมเงินตลอดเวลา
อืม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  อืม
ซึ่งเป็นการกดพลาดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่พี่หนุ่มจะออกมาพูดอีกทีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ในโพสต์ดังกล่าวเนี่ย
นะ ค่ะ
ทางเพจเนี้ยก็ได้มีการเขียนมาบอกว่าอาเอ๊ะมีคนไปคอมเมนต์ในเพจนี้บอกว่าโดนยืมเงินเหมือนกันแต่ตอนนั้นกว่าจะได้เงินคืนครบเนี่ยลุ้นแทบบ้าเลย
อื
นี่เป็นล่าสุดเลยจริงๆก็คือว่าอ่ะลุ้นขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นประเด็นที่เรื่องเงินเงินทองทองเนาะ
ม เนาะ
พูดยากจริงๆค่ะเพราะว่า
มันไม่เข้าใครออกใครแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
จริงๆการเรื่องเงินมันมีหลักฐานโอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องจับต้องได้เนาะธนาคารหรือว่าสิ่งต่างๆก็คือรู้ยังไงก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะนำหลักฐานมาคุยกันดีกว่า
อืม ใช่ อา
เราเป็นแค่คนกลางเล่าเลยค่ะ
คือ แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีที่สุด ดีกับทุกฝ่ายจริง
อืม ใช่ไปคุยกันหลังบ้าน
ๆ ใช่ ไปคุยกันหลังบ้านเถอะเนาะสงสารน้อง
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ใช่อืม
อย่างที่บอกอะไรก็ตามที่มันอยู่บนโลก Social อะ
ค่ะมันจะอยู่ไปอีกนาน
มันยังอยู่ เออ มันยังอยู่กันไปอีกยาวนานนะอันนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการพูดถึงที่รู้สึกว่าเมื่อเด็กโตขึ้น
อืม
อ่ะ อาจจะเห็นข้อความนี้แล้วเกิดความสงสัย ซึ่งมันก็ไม่ดีทั้งต่อตัวเด็กและตัวทั้งพี่เขาเอง
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
อันนี้เป็นมุมมองที่หลายๆคนมองว่าเซฟน้องวีจิดีกว่า เหมือนข้อความต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยการไปคุยกันหลังบ้านให้จบเพื่อที่
ใช่ เออ ไปคุยกันเถอะว่าตกลง
ใช่
อะ ถ้ายืม
อือฮึ
ก็คืน
คืนกันก็จบแค่นั้น
ใช่แค่นั้นแหละเนาะ หรือว่าถ้ายืมจริง ๆ ก็ยอมรับไปเสีย แล้วก็
ใช่ค่ะ
ไปทำขั้นตอนอะไรให้มันเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ในการคืนหรือว่าจะช้าจะเร็วก็บอกกันไป
อืม อืมแล้วก็มา
ก็คืออย่างที่พูดเลย
ก็แค่มาอัปเดต
ใช่ค่ะว่าเป็น
เรื่องราว หรือว่าถ้าให้ดีก็ละ อัปเดตเรื่องลูกไป
ใช่ค่ะ ก็จะได้ดีกันทุกฝ่ายเนาะแฟนๆเองก็จะได้โอเค
อืม เนาะ
อย่างคนที่มีที่บอกว่าจะเตรียมหลักฐานนู่นนี่นั่นก็
อือ ๆ ๆ
ทางที่เขามีหลักฐานอะไรก็น่าจะคุยกันให้เรียบร้อย
ใช่ โอเค
ก็มีการติดต่อกันไปครบถ้วนแล้วค่ะพี่
อืมนี้เรา เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากนี้
<laughs> ว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็เรื่องราวจะจบแบบไหน
นะ จะเป็นมหากาพย์เรื่องยาวไหม
อืม แต่โดยรวมก็คือไม่อยากให้เป็นเรื่องยาวแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกสงสารน้อง
อืม นะคะ
เพราะไม่อยากให้เปิดมาเจอในอนาคตแหละ
อืมมันก็ยังอยู่ฝังอยู่ใน คอม คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต
อ่า ถูกต้องค่ะ
ยังอยู่กันไปอีกยาวนาน
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างคนบันเทิงต่างก็ยังมี
ได้ค่ะ
นอกจากข่าวที่เราเอามานำเสนอวันนี้ คนบันเทิงก็มีการมอบชุด พี พี อี ต่างๆ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็การมอบอาหารอย่างเมื่อวานที่แอนซิเลียมก็มีการมอบอาหารให้กับโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
อืม ค่ะอ๋อพูดถึง
เรียกว่าทำดีต่อเนื่องค่ะ
ใช่ พูดถึงชุด พี พี อี เห็น เห็นข่าวใน Website เรา
จ้ะ
มีเรื่องของคุณอาร์ต พศุตม์
ใช่ค่ะ ที่มอบตลอดเวลาแบบเหมือนเขาเรียกว่าพอหลังจากใครมีเคสความเดือดร้อนอันไหนแจ้งมาที่พี่อาร์ตปุ๊บพี่อาร์ตก็จะมีการประสานไปแล้วก็มอบชุดรวบรวมกันหรืออาจจะเป็นเงินของพี่อาร์ตหรือว่าคนที่มีจิตศรัทธาร่วมกันก็มอบกันไปพี่บุ๋มก็มอบกันทางนี้ก็มอบอาหารเอ่ออย่างล่าสุดก็มีพี่ใบเฟิร์นพิมชนกถ้าเมื่อวานใครดู Website Dailynews ก็จะเห็นว่าใบเฟิร์นแล้วก็ครอบครัวมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับมเอ่อที่มสวศูนย์องครักษ์ด้วยก็คือเป็นการทำบุญร่วมกับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับต่างๆอย่างน้องนายเองก่อนหน้านี้ก็บริจาคเงินให้กับเอ่อมูลนิธิรามาหนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็มอบให้
อืม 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 ๆ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ที่วันเกิดใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะแล้วก็บำราศนราดูรอีกห้าแสน
อืม
เป็นสองล้านบาทในวันเกิดพร้อมกับแฟนคลับเรียกว่าคนบันเทิงใครมีกำลังทรัพย์ก็มากำลังทรัพย์ใครมีกำลังชุดก็คือชุดแรงก็คือแรง
อืม อืม
อันนี้เรียกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนไทยทุกคน
อืม แล้วก็ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของการแบบอวดร่ำอวดรวยอะ
ใช่ค่ะเพราะทุกคนจริงๆดาราต้องบอกว่าผลกระทบเยอะมาก
เนาะ ใช่
เขาเขาคืออันนี้ไม่ได้ออกตัวแทนนะคะแต่เขาคืออาชีพอาชีพหนึ่งที่รู้สึกว่า
อา
ในช่วงนี้เขาทำไม่ได้เลยอย่างนักดนตรี
ใช่ใช่
อันนี้ด้วยความสัมผัสมาสัมภาษณ์แต่ละท่านก็คือทุกคนมีความเดือดร้อนในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็อยากที่จะแบบให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาออกมาเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ อะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ